สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับอยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานนะครับเป็นรายการที่พาท่านผู้ชมนั้น ไปรู้จักกับมุมมองของนักวิชาการและนักวิชาชีพในหลากหลายแวดวงนะครับเพื่อให้ท่านนั้นได้รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าผลกระทบนั้นจะเป็นอย่างไร ก่อนที่พวกเรานั้นจะรวมตัวกันเข้ามาสู่กลุ่มประชาคมอาเซียน หรือที่เรียกกันว่า AEC ในปี 2558 ประตูเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนกำลังจะเปิดม่านขึ้นอีก 2 ปีข้างหน้า ภายใต้คำขวัญ One Vision One Identity One Community 1 วิสัยทัศน์ 1 อัตลักษณ์ 1 ประชาคม ประโยคเหล่านี้สะท้อนถึงความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ภายใต้ข้อตกลงร่วมกันของประเทศในกลุ่มสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ อันประกอบไปด้วย ไทย ลาว พม่า กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นี้จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะให้ประเทศในกลุ่มสมาชิก มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน สามารถเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน แรงงานฝีมือและอย่างเสรี ย่อมจะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมาย ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ซึ่งจะส่งผลถึงประชาชนในกลุ่มประเทศสมาชิกกว่า 600 ล้านคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมถึงคุณผู้ชมเช่นกัน วันนี้คนไทยมีความเข้าใจและเตรียมพร้อมในการรับมือกับการรวมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ที่กำลังจะเดินทางมาถึงนี้อย่างไร เอาละครับเข้าสู่เบรกที่ 1 ของรายการของเราในวันนี้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับดรสุรินทร์พิศสุวรรณนะครับอดีตเลขาธิการอาเซียน และประธานสถาบันออกแบบอนาคตแห่งประเทศไทย อีกท่านหนึงครับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชนะครับซึ่งเป็นทางด้านของทางด้าน TDRI ซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่านที่เคยออกบทความที่มีหัวข้อว่า AEC กระดาษที่มาที่ไปเป็นอย่างไรมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเริ่มไปเจาะที่ AEC กระดาษเลยนะฮะ ที่มาของบทความนี้คืออะไรฮะ
คือจริงๆแล้วคนไทยพูดเรื่อง AEC กันเยอะนะครับ
ครับ
แต่พูดถึง AEC ในความหมายที่เฉพาะมากๆคือ AEC ที่จะเริ่มในปี 2 ปีข้างหน้านะครับปี
ครับ 58 ฮะ
2558 นะครับคนไทยจะพูดกันในมุมนี้เยอะและคิดว่าถึงปี 2558 หรือเป็น 2559 นะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่มหาศาล
ครับ
ตื่นเช้ามาโลกไม่เป็นแบบเดิมประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศไทยที่คุณรู้จักอีกต่อไปเพราะประเทศไทยเข้าสู่
ทุกอย่างเปลี่ยน ฮะ ครับ
AEC
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ AEC กระดาษนะครับ
อืม
AEC ของจริงนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนะครับเมื่อมีการทำความตกลง
อืม
AFTA
ครับผม
และหลังจากนั้นก็มีการขยายมีการผนวกกันมากขึ้นทางเศรษฐกิจ
ครับ ครับผมไม่ใช่แค่การลงนามระหว่าง government ต่อ government นะฮะ
ซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่แล้วและมันก็จะสำคัญยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต
พูดง่ายๆว่าเริ่มเลยไม่ต้องรออีก2
สำคัญมากกว่า
ปี
ไม่ต้องรอแล้วก็สิ่งที่รอนั้นคนบางที AEC 2558 นั่นนะครับ
ครับผม
ทำให้คนบางกลุ่มตกใจกลัวว่าจะมีผลกระทบในด้านลบเพราะฉะนั้นทำให้ทัศนคติเนี่ย มองเข้าไปในประเทศ
ครับผม
อย่าไปเปิดประเทศเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบเลื่อนการเปิด AEC ไปไกลๆ
ครับ
นี่คือความเข้าใจผิดนะครับ
ดร.สุรินทร์นะฮะมีอะไรเสริมในจุดนี้ไหมครับ
ผมคิดว่าวิธีคิดที่อาจารย์สมเกียรติเสนอเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ สร้างสรรค์ ในแง่ที่ว่าเตือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรวมตัวทางด้านเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วผมพูดอยู่เสมอว่า AEC มันมาแล้วนะ
ครับ
Air Asia คือ AEC CIMB Bank คือ AEC
ลงมาในไทยแล้ว
แบงก์หลายต่อหลายแบงก์ที่ยังชื่อไทยอยู่แต่เขามาลงทุนแล้วที่เราคนของเราก็ออกไปลงทุนใหญ่ๆเนี่ยไปกันเยอะ
ครับ ปิโตรเคมีไปเรียบร้อยแล้วนะเกษตรไปเรียบร้อย
ฮะ SMEs ก็เริ่มออกไปบ้างเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งซึ่งกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้คือความพยายามที่จะให้ framework ให้ระบบ
อืม
ข้อตกลงบนกระดาษเนี่ยจำเป็น
ครับ
เพราะว่ามันหมายถึงการ พยายามที่จะให้มันมีรูปแบบที่ชัดเจน
อืม
มีความผูกพัน ถ้าเกิดการไปลงทุนและเกิดการเบี้ยวเกิดการยึดเอาทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นของรัฐจะทำกันยังไงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องปรับตัวกันทั้งหมดแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเรามองบทบาทเหล่านี้ชัดเจนของทุกหน่วยงานของทุกองค์กร
ฮะ ครับ
มันก็จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อให้ AEC ที่เรา มองแล้วด้วยความฉงนด้วยความหวาดกลัวด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็น AEC ที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้
ในฐานะที่ดร.
โอกาสมันมีมากมาย
สุรินทร์นั้นดูแลและเตรียมความพร้อมในประเทศมาโดยตลอดนะครับถ้าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยจาก 100% ที่บอกว่าพร้อมแน่นอนในการที่จะรับมือกับการเปิดประชาคมอาเซียน เราพร้อมแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์
ประเทศไทยไม่ได้แพ้คนอื่นนะ อยู่ประมาณกลางๆ แต่ว่ามันควรจะดีกว่าแต่มันควรจะดีกว่านี้ไม่ฮะเราดีกว่าหลายประเทศ
กลางๆกันทุกคนนะฮะทั้ง 10 ประเทศ นั่นแหละฮะ
แต่เราตามหลังคนอื่นเขาอีกสัก 2-3 ประเทศ
อื
เพราะว่าความไม่ต่อเนื่องภายในความไม่พร้อมภายในและคนของเราเนี่ยยังมี
ม
mentality ยังมีทัศนคติที่ว่า
ครับ
ยังไม่อยากจะออกไป ยังไม่แน่ใจยังไม่คุ้นเคยกับการที่จะต้องไปทำธุรกิจในบริบทต่างประเทศ ซึ่งผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีระบบเศรษฐกิจไหนในโลกยุคปัจจุบัน
ครับ
ที่จะโตเฉพาะภายในประเทศของตัวเอง มันต้องออกไปลงทุนข้างนอก
ครับ
มันต้องไปหาโอกาสข้างนอก จีนญี่ปุ่นเกาหลีเขาทำกันทั้งนั้น
ครับ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ทำกันทั้งนั้นตอนนี้ประเทศไทยคือใครที่บอกว่าฉันไม่สนใจตลาดข้างนอก มันเป็นไปไม่ได้
ไม่มีประเทศไหนที่สามารถ self-sustain ได้แล้ว
ถูกต้องฮะมันต้องออกไปหาโอกาสข้างนอก
จะต้องมี ถ้าต้องการ growth ต้องออกไปข้างนอก
ครับ
อาจารย์ครับทาง TDRI เคยมีการทำสำรวจไหมครับว่าคนไทยตระหนกหรือตระหนักมากน้อยขนาดไหนกับการที่จะเปิดประชาคมอาเซียน
คนไทยตระหนักไม่ค่อยเยอะแต่ตระหนกค่อนข้างมากนะครับ
แต่ตระหนกเยอะ เหรอฮะ
แล้วประเทศไทยดูเหมือนเป็นประเทศที่ปริวิตกกับเรื่อง AEC มากที่สุดประเทศหนึ่งผมมีเครือข่ายนักวิชาการที่ทำวิจัยเรื่องของอาเซียนอยู่ด้วยกันมีการพบปะพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
เมื่อนักวิชาการเหล่านี้มาเจอประเทศไทยมาประเทศไทยอ่านหนังสือพิมพ์ไทยดูเขาก็จะพบว่าโอ้โหประเทศไทยตื่นตัวเรื่อง AEC มากมายเต็มไปหมดเลย
พูดเรื่อง AEC บ่อยมาก
มีอยู่ทุกวี่ทุกวันเลย
ครับ
ในประเทศเขาเขากลับไม่รู้สึกว่ามันมีความตื่นตัวในระดับนี้นะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือการตื่นตัวการตระหนักในประเทศไทยนั้น
ครับผม
ส่วนมากเป็นความเข้าใจผิดซะเยอะ นะครับเช่นยกตัวอย่างเจ้าของอู่แท็กซี่ก็มาถาม
ครับ
2558 อู่แท็กซี่จากต่างประเทศเช่นอู่แท็กซี่มาเลเซียจะมาตั้งแข่งกับประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยมาแย่งที่ทำมาหากินหรือเปล่า เกิดความเข้าใจอย่างนี้เยอะไปหมดเลย ประเด็นตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าพอเราไปสนใจ AEC กระดาษแล้วเป็นกระดาษในเวอร์ชันที่เข้าใจผิดซะด้วยนะครับ
ครับ
คนก็แทนที่จะไปมองที่มันเป็นประเด็นจริงๆที่เราต้องสนใจยกตัวอย่าง แทนที่เราจะไปสนใจเรื่องแรงงานวิชาชีพ 7-8 สาขา
ครับผม
ซึ่งเจรจากันอยู่ในกรอบของ AEC
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีความคืบหน้าทุกคนคิดคล้ายๆกันหมดนะครับอยากจะรักษาฐานในบ้านตัวเอง
ครับ
ก็พยายามทำให้การเจรจานั้นไม่ค่อยมีการเปิดเสรีกันในเรื่องของการรับรองซึ่งกันและกันอย่างที่มันควรจะเป็น
ครับ
ในขณะที่เรามีแรงงานต่างประเทศเช่นแรงงานพม่าอยู่ในประเทศไทย ตัวเลขทางการก็เป็นล้านกว่า
ใช่ครับ
ถ้ารวมตัวเลขที่ไม่เป็นทางการไปด้วยก็น่าจะ3ล้าน4ล้าน
ครับผม
นี่คือเรื่องจริงๆเลยที่สำคัญต่อประเทศไทยมากๆนะครับ ประเทศไทยไม่เดือดร้อนนะครับถ้าเราไม่มีแพทย์สิงคโปร์แพทย์มาเลเซียมารักษา
ใช่ฮะ
คนไข้อยู่ในประเทศไทย
ครับ
แต่เราจะเดือดร้อนอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดคนงานพม่าที่อยู่ในทุกครัวเรือนของพวกเราอยู่ในบ้านคุณแบงค์อยู่ในบ้านของอาจารย์
ครับ
ย้ายกลับไปพม่าในวันพรุ่งนี้
กลับไปอุตสาหกรรมที่เขาจะเกิดขึ้น
พวกเราก็ต้องมา ซักผ้ากันเองมาทำกับข้าวกันเองมาทำทุกอย่างกันเองตรงนี้แหละครับเศรษฐกิจไทยหยุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยกันในเรื่อง
ครับผม
AEC ในเมืองไทยผมคิดว่ามีสัญญาณที่ดีก็คือคนสนใจแต่ก็มีอีกมากที่พูดกันเรื่อง AEC และพูดกันต่อๆไปโดยเข้าใจผิด
ครับผม
แล้วก็ขยายวงสร้างความตื่นตระหนกแล้วคนมองไม่เห็นโอกาสมองไม่เห็นว่าประเทศไทยคือประเทศที่จะได้ประโยชน์เยอะที่สุดในการรวมกลุ่มใน
ครับผม
AEC
ครับ step ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาคุยกันต่อกับทางด้านของดร.สุรินทร์และดร.สมเกียรตินะครับว่าเราต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรเพื่อตักตวงประโยชน์สูงสุดอย่างที่ดร.สมเกียรติบอกไปช่วงนี้พักสักครู่ครับ เพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นท่อน้ำเลี้ยงหลัก
นักเจรจาของเราถูกมัดมือมัดไม้ โดยกลุ่มผลประโยชน์เหล่านี้
ด้วยความที่ไม่มียุทธศาสตร์นั้น การเปิดเสรีของประเทศไทยจึงถูกไปแขวนอยู่กับความเข้าใจเรื่องผลประโยชน์ของชาติ
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
เข้าสู่เบรกที่2นะครับดร.สุรินทร์ครับ
ครับ
ปัญหาที่คนข้องใจกันอยู่นั่นคือกฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศ barrier ทางภาษี
ครับ
barrier ทางกฎหมายต่างๆที่ยังมีอยู่
อืม ครับ
หลังจาก AEC ต่อไป
ครับ
จะมีการปรับเปลี่ยนหรือโอนเอ็นอ่อนลงอย่างไรบ้าง
ขอกลับไปสู่ปัญหาที่เราทิ้งท้ายไว้ในเบรกที่แล้วนิดหนึ่งตรงที่ว่าผมเองเนี่ยพอใจกับการตื่นตัวของคนไทยเพราะมีส่วนในการปลุกให้ตื่น
ได้ครับ ครับ
แต่ก็ยังไม่พอใจกับความพร้อมในการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแต่ผมคิดว่าจะเอาให้เท่ากันทั้งหมดไม่ได้หรอกคำถามคำที่สองก็คือว่ามันยังมีการกีดกันกันอยู่มากพอสมควรแน่นอน
ใช่
ประเทศที่เขามีตลาดใหญ่เนี่ยเขาบอกมันเรื่องอะไรจะรีบเปิดเพราะเปิดขึ้นมาแล้วยูเข้ามาหาฉัน
ถูกต้อง
ฉันไม่จำเป็นต้องออกไปหายูเพราะฉันมีตลาดใหญ่ที่สุด อินโดนีเซีย 245 ล้านคนเพราะฉะนั้นกลไกต่างๆภายในของเขาเนี่ยยังช้ายังชะลอยังไม่อยากจะเปิดกว้างทันที
ครับผม ยังเหมือนเตะทวงอยู่
ยังเหมือนแต่ของเราก็เหมือนกัน
นะ
หลายภาคอุตสาหกรรมของเราเนี่ยก็ยังอยากจะไม่อยากจะเปิดเร็วนักเพราะเรื่องการที่ประคับประคองเพราะมันมีผลประโยชน์มีกลุ่มผลประโยชน์ภายใน
ครับ
ประเทศที่ เร็วที่สุดก็คือประเทศที่ เพิ่งเปิดและเพิ่งกำลังพัฒนาที่ยังไม่มีอะไรมากนัก
อยู่ในช่วงเริ่มต้น
ก็บอกว่าอาจจะ
cradle stage กำลังเติบโต
มันไม่มีอะไรจะเสีย
นะฮะ
มาเปิดได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังมีเรื่องของการกีดกันอยู่ยังมีเรื่องที่เขาเรียกว่า non-tariff barriers
Non tariff
ตกลงว่าจะลดเรื่องของภาษี
ครับ
แต่ไปยกเรื่องอื่นขึ้นมาเช่นท่าเรือสินค้าเกษตรท่าเรือสินค้าที่จะเอาอาหารไปขึ้นเนี่ย
ครับ
ไปกำหนดว่ามันต้องไปอยู่ท่าเรือที่ห่างไกลจากตลาดจากเมืองหลวง
ครับ
ต้องขึ้นรถบรรทุกขึ้นรถทรัคขึ้นรถตู้เย็นห้องเย็นมาอีก7 ชั่วโมง8 ชั่วโมง
ครับ
ถ้าเป็นผักถ้าเป็นผลไม้ถ้าเป็นอาหารสดเนี่ยมันก็เน่าเสียแล้ว
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการพยายามที่จะเข้าถึงตลาดแต่เข้าไม่ได้ด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆที่เขามีอยู่ เหล่านี้ฮะมันมี
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ ยังคงอยู่หลังจากปี58อย่างแน่นอน
มันต้องเจรจามันต้องเจรจามันต้องพยายามที่จะต่อรองตรงเนี้ย มันมาถึงสมรรถนะของภาคราชการที่จะไปต่อรอง
ครับผม
ถ้าเราไม่เก่งถ้าเราไม่พร้อมถ้าเราไม่มี competency
ครับ
ถ้าการคัดสรรคนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไม่ได้คัดสรรบนพื้นฐานของความรู้ความสามารถแต่เป็นเรื่องของพรรคพวกเป็นเรื่องของความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทางการเมือง
ครับ
เราไม่สามารถที่จะไปสู้กับเขาได้5 ปีที่อยู่ที่อาเซียนเนี่ยเห็นคุณภาพของการเจรจาการต่อรองของเราเนี่ยลดลง ลดลงลดลงอันนี้ต้องถามตัวเองว่าแล้วจะทำกันยังไง
ครับ
การคัดสรรคนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นภาคการเมืองหรือภาคราชการจะต้องพัฒนาจะต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้จะต้องมีความโปร่งใสมากกว่านี้ เล่นเส้นเล่นพวกเล่น
เชื้อสายพี่น้อง
ต้องลดลงต้องลดลงไม่เช่นนั้นเราไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคนอื่นก็ได้
ครับผมเดี๋ยวต้องขออนุญาตถามดร.สมเกียรตินะฮะว่าทาง
ครับ
TDRI มองอย่างไรกับศักยภาพของไทย ในมุมมองไทย as a whole เป็นประเทศประเทศหนึ่งเลยนะฮะที่จะไปต่อรองกับอีก9ประเทศ
ครับ ศักยภาพนักเจรจาของเราผมเห็นด้วยกับอาจารย์สุรินทร์พูดนะครับว่าน่าจะมีคุณภาพต่ำกว่าเมื่ออดีตเยอะนะครับในอดีตเรานึกถึงหน้านักเจรจาการค้าของเราเรารู้สึกว่าอุ่นใจสบายใจ ปัจจุบันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ค่อยแน่ใจ
ครับ
แต่ที่ผมคิดว่าใหญ่ไปกว่านั้นอีกตัวหนึ่งก็คือทัศนคติว่าอะไรคือผลประโยชน์ของประเทศชาติของนักเจรจาไทย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องตั้งเครื่องหมายคำถามกันเลยเพราะว่าประเทศไทยไม่เคยได้กำหนดยุทธศาสตร์ว่ายุทธศาสตร์ของประเทศไทยจะเดินยังไงในอนาคตและการเปิดเสรีในกรอบ AEC ก็ดีหรือกรอบอื่นก็ดีนั้นจะเสริมหรือไม่เสริมยุทธศาสตร์นะครับด้วยความที่ไม่มียุทธศาสตร์นั้นการเปิดเสรีของประเทศไทยจึงถูกไปแขวนอยู่กับความเข้าใจเรื่องผลประโยชน์ของชาติในบางกรณีก็จะเป็นผลประโยชน์ในความหมายแคบๆคือเป็นผลประโยชน์ของบางธุรกิจ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างนะครับ เราไปมีความเข้าใจว่าการเปิด การค้าบริการ เช่นให้ เปิดทำโทรคมนาคมในประเทศไทยนะครับได้อย่างเสรีทำกิจการไฟฟ้า
อืม ครับ
ทำกิจการขนส่งนะครับถือเป็นการทำลายผลประโยชน์ของกลุ่มธุรกิจไทย
อืม
ไปมีมุมมองแบบนี้นะครับพอมีมุมมองแบบนี้เนี่ยก็เลยไปละเลยว่า
ครับ
จริงๆแล้วธุรกิจบริการจำนวนมากเหล่านี้เป็นตัวที่ไปเกื้อหนุนนะครับทำให้ธุรกิจที่ส่งออกนะครับธุรกิจการผลิตที่ประเทศไทยได้ประโยชน์เยอะที่สุดเนี่ย
ฮะ
เสียความสามารถในการแข่งขันไป เพราะว่าถ้าเกิดไฟแพง
อืม
โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตแพงนะครับการขนส่งแพง
ครับ
ประเทศไทยก็สูญเสียความสามารถในการแข่งขัน
อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือประเทศไทย ถ้านักเจรจาของเราไปมองประโยชน์ในการเปิดเสรีนะครับว่าต้องเป็นเราส่งออกไปฝ่ายเดียว การที่เรานำเข้าบริการนำเข้าการลงทุนนั้น ถือเป็นการเสียประโยชน์ของประเทศ
ครับ
ถ้าไปตีโจทย์แบบนั้นก็น่าจะเป็นการหลงประเด็น
ห
และทำให้
รือในบางกรณีนักเจรจาของเราถูกมัดมือมัดไม้ โดยกลุ่มผลประโยชน์เหล่านี้
ใช่ครับ
ว่าอย่าไปตกลงอย่าไป
ครับ
อย่าไปเปิดอย่าไป privatize อย่าไปอะไรก็แล้วแต่
เจรจา อย่าไปเปิดอย่าไปยอม มันก็เลยดึงความสามารถในการแข่งขันของเราทั้งหมดเนี่ยลงด้วย
เพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นท่อน้ำเลี้ยงหลัก
ก็มีทั้งที่อาจจะเป็นบริจาคเงินนะครับให้พรรคการเมือง
ครับ
แต่อีกจำนวนมากก็คือ ผมเชื่อว่าข้าราชการไทยจำนวนหนึ่งก็ไปเข้าใจ ไปมองผลประโยชน์ของกลุ่มผู้ประกอบการ
มีมุมมองเก่าๆนะฮะ
นะครับไม่ได้มองผลประโยชน์ของเศรษฐกิจโดยรวมไม่ได้มองประโยชน์ของผู้บริโภคไทย
ครับ จริงๆเป็นอย่างนี้เกือบทุก sector อย่างที่เราคุยกันมา
เกือบทุก sector ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเรื่องของการพัฒนาศึกษานะครับเรื่องการให้ความรู้นะครับและ education นั้นจะต้องมีการพัฒนาอย่างไรนะฮะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เราลงทุนเรื่องการศึกษามากกว่าคนอื่นซึ่งเกือบจะสูงที่สุดในโลก
ประเทศไทยกำลังสวนทางกับแนวโน้มที่ควรจะเป็นไป เด็กไทยใช้เวลาเรียนมากที่สุดชาติหนึ่งในโลกนะครับ แต่ผลการสอบสัมฤทธิผล
ครับ
ออกมากับแย่
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราช 9 มงคล
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
เข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการนะครับ เรามาคุยกันต่อกับทางด้านของดรสุรินทร์และดรสมเกียรตินะครับ อาจารย์ครับ ขอถามในเรื่องของหลังจากไปมองประเทศไทยจากมุมมองภายนอกมาแล้ว เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆอีก 9 ประเทศ การศึกษาหรือการพัฒนาด้าน education ของเราต่างกับเขามากน้อยขนาดไหน
เราลงทุนเรื่องการศึกษามากกว่าคนอื่น ปีหนึ่งประมาณ 25% ของงบประมาณแผ่นดิน
ครับ
เราใช้เพื่อการศึกษา ซึ่งเกือบจะสูงที่สุดในโลก ผมคิดว่าอาจจะมีสักประเทศหรือสองประเทศที่สูงกว่าเราแต่ผล
ครับ
ของ การลงทุนเรื่องการศึกษาออกมาแล้วเนี่ยคนของเราเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจระบบใหม่
ครับ
เศรษฐกิจที่มีการแข่งขัน เศรษฐกิจที่ต้องใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เศรษฐกิจที่จะต้องคิดค้นเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
อืม
เราไม่มีบุคลากรที่จะทำเรื่องนั้น เราพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่าต้องสอนให้เด็กคิด ต้องสอนให้เด็กวิเคราะห์ ต้องสอนให้เด็กสังเคราะห์ข้อมูล
ครับ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราทำน้อยมาก จะปฏิรูปการศึกษาต้องปฏิรูปครู
อืม
จะปฏิรูปครูต้องปฏิรูปทัศนคติของครู
ครับ ของครู
ว่าพร้อมที่จะเข้าไปสู่โบสถ์ของการศึกษาแบบใหม่หรือไม่
ครับ
สอนให้เด็กค้นคว้าสอนให้เด็กคิดเป็นพี่เลี้ยง
ฮะ
ในห้องเรียน เด็กควรจะพร้อมมากกว่าในอดีตที่จะเข้าไปสู่ห้องเรียน เพราะข้อมูลต่างๆมันมากมาย
ครับ
แต่เด็กไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ เพราะไม่มีภาษาที่มีประสิทธิภาพพอ
อืม
เพราะข้อมูลและภาษาเหล่านั้นมันเป็นภาษาต่างประเทศ เรายังไม่มี สมรรถนะหรือทักษะเรื่องภาษาดีพอ
อืม
ครูก็เหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเห็นนี่ก็คือห้องเรียนบรรยากาศห้องเรียนมันต้องเปลี่ยนไป ครูพร้อมขึ้น
อืม
จากการมีข้อมูลมากขึ้น เพราะข้อมูลมันหลากหลาย เพียงแต่ว่าไม่มีความสามารถในการเข้าถึง ก็ต้องเปลี่ยนครู
อืม ครับ
ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของครูต้องเปลี่ยนความพร้อมของครู
ครับ
เด็กก่อนเข้าห้องเรียนมันจะต้องพร้อมกว่าเดิม คือมีข้อมูลต่างๆเข้าไป แล้วก็ไปสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับครูได้ มันจะก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยน dialectical process
ครับ
มันจะได้คำถาม มันจะได้คำตอบที่ดีขึ้น มันไม่ ราบเรียบเงียบ ฟังจากครู
จำสด
หมดคาบก็จบปิดแล้วก็ออกไปแล้วก็
ท่อง ครับ
ถึงเวลาสอบก็ต้องตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสอน
ครับ
นั่นคือโหมดของการศึกษาไทยในขณะนี้
อีกหนึ่งคำถามสำคัญนะฮะ
ครับ
ไหนๆมาพูดเรื่องการศึกษาแล้วขออนุญาตถามดรสมเกียรตินะครับว่า ระดับการศึกษาประเภทไหนที่เราจะต้องการมากขึ้น หลังจากเปิดประชาคมอาเซียน
คือจริงๆแล้วการศึกษาที่จะช่วยทำให้คนอยู่รอดในศตวรรษที่ 21 นะครับ
ครับ
ต้องเป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น
อืม
ทำให้คนยืดหยุ่นเพราะต่อไปโลกจะเปลี่ยนแปลงเร็วประเทศไทยกำลังสวนทางกับแนวโน้มที่ควรจะเป็นไปเรากำลังยัดเนื้อหาเข้าไปในหลักสูตรมากขึ้นมากขึ้นถ้าไปดูเวลาที่เด็กไทยใช้เรียนนะครับจากการสำรวจของ
ครับ อืม ครับ
OECD เด็กไทยใช้เวลาเรียนมากที่สุดชาติหนึ่งในโลกนะครับ
อืม
แต่ผลการสอบสัมฤทธิผล
ครับ
ออกมากับแย่
ครับ
สิงคโปร์เพื่อนใน AEC ของเราไปอีกทางหนึ่งประกาศนโยบายที่เรียกว่า Teach less learn more สอนให้น้อยลงเรียนรู้ให้มากขึ้น
อืม
ประเทศไทยยังติดหล่มกับการที่สอนเยอะๆให้เด็กจำมากๆและหวังว่าการจำมากๆเหล่านั้นจะช่วยทำให้เด็กมีความพร้อมมากขึ้น
ครับผม
ซึ่งไม่เป็นความจริงทำอย่างไรให้เด็กคิดเป็นจับหลักได้และไม่ว่าจะจบการศึกษาไปแล้วจะเรียนสายอาชีวะเรียนสายสามัญ
ครับ
ออกไปแล้วเจอการเปลี่ยนแปลงในโลกเจอเทคโนโลยีใหม่เจอสภาพเศรษฐกิจสังคมการตลาดแบบใหม่
สามารถ adapt ปรับตัวได้
สามารถปรับตัวได้และอย่างนั้นถึงจะเป็น
คนในยุคอาเซียนคนในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยจะต้องมีอาชีพอย่างน้อยๆ
ครับผม
3-4 อาชีพในชีวิตการทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะเตรียมตัวเพื่อที่จะเปลี่ยนอาชีพได้อย่างคล่องตัว flexible ยืดหยุ่นเนี่ยก็คือการเรียนรู้เรื่องการคิดการวิเคราะห์การ ตอบปัญหาการแก้ปัญหา
ครับผม
การจำเฉพาะข้อมูลเนี่ยไม่ช่วยให้คนปรับตัวได้
ครับ
ทีนี้จะสร้างคนเพื่อความพร้อมนั้นได้ยังไง
ครับ
ก็สร้างจากการศึกษาที่สอนให้คนพร้อมที่จะปรับตัว
อืม
สอนให้คนพร้อมที่จะคิดพร้อมที่จะวิเคราะห์พร้อมที่จะแก้ปัญหา
ครับผม
จำอย่างเดียวเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นล้าสมัยครับและที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลเหล่านั้นมันหาได้จาก
ครับ Google
Google มันหาได้จาก handphone มันหาได้จากคอมพิวเตอร์ตัวเล็กๆที่เรามีอยู่ในมือ
ครับ ข้อมูลอยู่ในมือ
เขาจำได้ดีกว่าเรา
เราสามารถเข้า access หรือมี
แม่นกว่าเรา
นะฮะในสมัยนี้ได้ง่ายขึ้น
ถูกต้อง ฮะ งั้นเรื่องการศึกษานี่เป็นเรื่องใหญ่ท้าทายมากๆในการเตรียมความพร้อมอาเซียนหรือไม่อาเซียนระบบการศึกษาไทยต้องมีการปฏิรูป
ครับผม ครับ ก็ต้องเปลี่ยน นอกเหนือจากการศึกษาจริงๆยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่เราสามารถพูดคุยกันได้ซึ่งเกี่ยวข้องกับ
ครับ
AEC ที่กำลังจะมาถึงนะครับเสียดายครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับทั้งดร.สุรินทร์และดร.สมเกียรตินะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และช่วงท้ายนี้นะครับเราทั้ง3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงที่ผ่านมาตลอด2ปีชาวนาไทยได้อะไรไปบ้างกับโครงการนี้
เข้าโครงการรับจำนำจริงๆไม่ได้ 15,000 บาท เราขายตามคุณภาพคือความชื้นของข้าวขายได้มากจริงๆนั่นคือ
ความชื้นฮะ
12,500 บาทอย่างสูงสุดละ
คุณมีนโยบายในการบริหารจัดการ
ครับ
สิ่งที่คุณเรียกว่าช่วยชาวนาอย่างไร
ครับ
แล้วการช่วยชาวนาในประเทศไทยมันมีวิธีการเดียวหรือ
ถูกต้อง